สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอาหารเวียดนามง่ายๆค่ะ มีแค่สามอย่างค่ะ มีกุ้ง กุ้ยช่าย ตัดฝอย และแป้งข้าวเจ้าค่ะ เราเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราผสมแป้งก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เทเลย ไม่ต้องเยอะนะคะ ครอบครัว ครอบครัวใครทานเยอะ มีคนเยอะก็ใส่เยอะได้ แต่ครอบครัวเราไม่เยอะค่ะ แล้วส่วนมากจะทำให้เด็กทานค่ะ เด็กจะชอบทำ ชอบทานอาหารนี้มากกว่า เทน้ำ น้ำ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ที่สะอาดนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำอุ่นนะคะ ใช้น้ำเปล่าปกติ ก็พอละ แค่ผสมน้ำ ใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ และ กุ้งเราลวกก่อนนะคะ ตั้งเตาลวกก่อนนะคะ รอน้ำเดือดใส่กุ้งได้เลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วใส่กุ้งเลยนะคะ อ่า ต้มกุ้งเราต้องเอาน้ำสะอาดนะคะ เราต้องใช้น้ำของน้ำกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า ใช้น้ำสะอาดค่ะ กุ้งพอกุ้งเดือดแล้วสุกแล้วก็เอาใส่ชาม ได้เลยนะคะ เราต้องใช้กุ้งสดเท่านั้นนะคะ อ่ะ น้ำนี้เดี๋ยวจะเรา เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเอา เอากุ้ง เราจะเอากุ้งนี้ค่ะ เอาไป เอาไปตั้ม เอาไป เอากุ้งไปตั้มนะคะ ให้มันละเอียด ตอนนี้มันร้อนอยู่ ตำให้ ให้มันละเอียดเลยนะคะ อาหารนี้เขาเรียกว่า banh deo ค่ะ banh deo นี้ดังอยู่นะคะ แล้วอร่อยมาก ส่งมากคนฮานอย คนฮานอยเขาจะทานกันนะคะ เมืองหลวงค่ะเมืองฮานอยคือเมืองเมืองหลวงของเวียดนามค่ะ นี่แหละเขาเขาจะนิยม banh deo กันค่ะ ทำง่ายทำง่ายมากเลย อันนี้คือ เราเราปรับ ให้เราไม่จำเป็นอยู่เวียดนามก็ทำได้นะคะเราปรับที่แบบว่าง่ายที่สุดเอาที่สำคัญมาทำเพื่อให้ทุกคนได้คิดถึงเวียดนามได้ทานอาหารเวียดนามกันค่ะ พยายามตำให้เสร็จเลยนะคะ พอตำเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เอาไปคั่วค่ะ ตั้งกระทะร้อนๆนะคะเราไปคั่วกันเลยค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะเอากุ้งที่เราตำเมื่อกี้ใส่เลยค่ะ เขี่ยให้หมดเลยนะคะ กุ้งแพง คั่วค่ะพยายามเอาไฟเบานิดนึง คั่วให้มันฟูออกมานะคะ คั่วให้กุ้งฟู สูตรนี้จาก จากนาจากสูตรของ ดั้งเดิมนะคะไม่ใช้สูตรแบบว่าแก้ไขอะไรใหม่นะคะแค่ทำให้มันง่ายลงแต่ว่ายังใช้สูตรของ ดั้งเดิมอยู่นะคะ อ่ะ พอเขาฟูอย่างนี้นะคะ ให้เขาฟูอีกถ้าพยายามให้เขาฟูเยอะที่สุดนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้ อ่าเขาเริ่มฟูแล้วเราก็เริ่มใส่จานได้เลยนะคะ พอฟูเสร็จแล้วเราก็ใส่จานนะคะฟูประมาณนี้นะแล้ว กุยช่ายทำเล็กๆกุยช่ายตั้งน้ำมันเดือดๆเลยนะคะ อ่าพอ พอตั้งน้ำมันเดือดแล้วก็เทใส่กุยช่ายเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะใส่ให้พอสุกก็พอค่ะ สุกสุกแล้วจะหอมขึ้นนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ไปทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ อ่ะต่อไปเราทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ที่มีกระเทียมค่ะ กระเทียมประมาณสี่หัวนะคะ พริก พริกไม่ต้องใส่เยอะ บานไหนเผ็ดใส่เผ็ดก็ใส่เผ็ดเพิ่มได้นะคะ พอดีเรามีลูกด้วยค่ะ เราก็ให้เด็กๆกินด้วย ไม่ พยายามไม่ใส่พริกเยอะ อ่า ตำให้ละเอียดนะคะ ชัดจีชัดจี พอเราตำพริกกับ กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เทใส่น้ำ น้ำที่เมื่อกี้เราต้มกุ้งนะคะ เทใส่เลยค่ะ น้ำมันเยอะไปนิดนึงนะ ซิม ได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลากับน้ำตาลค่ะ เราชิมก่อนคือว่าเรามีกุ้งนะคะ มารู้ว่าหวานปีแอหวานถึงไหน หวานเท่าไหร่เราต้องชิมก่อนเดี๋ยวมันหวานเกินค่ะ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ น้ำปลาช้อนครึ่ง ใส่น้ำ ใส่น้ำตาล สองช้อนนะคะ พอดีน้ำมันก็เยอะไปดูแหละ เราก็ดู ดูไม่เห็นพริก แต่ว่าน้ำจะอร่อยมาก เป็นน้ำกุ้งค่ะ อืม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ครึ่งช้อนก็ตกลงใส่น้ำปลาสองช้อนนะคะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง ครึ่งช้อนก็ประมาณทั้งหมดคือใส่น้ำตาลสองช้อนครึ่งนะคะ อันนี้พอดีละ แล้วใส่มะนาวบีบนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ มะนาวบีบ คือน้ำจิ้ม เวียดนาม สมมติเขาจะใส่น้ำมะนาวนิดนึง อืม หวานเปรี้ยว หวานเค็มเปรี้ยว สามรสนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วง่ายๆค่ะ อาหารง่ายๆ อ่ะ แล้วเราก็ตั้งเตาอย่างนี้นะคะ เตามีหลุมๆอย่างนี้นะ พูดถึงว่าใครไม่มีเตานี้ก็ใช้ นะนึ่ง ใช้นะนึ่ง แต่ว่าเอาถ้วยเล็กๆอ่ะ เอาไปเท เอาแป้งเทใส่ก็ได้นะคะ แต่นึ่งอ่ะมันจะอร่อยกว่า แต่ว่าเราทำง่ายๆ เราก็เอาแป้งบนใช้เตานี้แทนแทนนะคะ พอเตาร้อนแล้วนะคะ เราก็เทแป้งใส่เลย แต่แถวนี้เทไม่ต้องเทเต็มนะคะ เทนิดนึง เทครึ่งหนึ่งอะค่ะ เทประมาณครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ
ได้แล้วได้ผลแล้ว มาได้ผลแล้ว
แล้วปิดฝาไว้นะคะ เตาแรกปกติเขาทำเขาจะทิ้งกันค่ะ เดี๋ยวเตา เดี๋ยวอันนี้เราจะ จะทำครั้งแรกแปลงเราจะทิ้งกันนะคะ ครั้งที่สองเราจะใช้ อ่า แค่นี้ก็พอนะคะ แค่นี้เราก็เอา เอาไป ทิ้งเลยค่ะ ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเตาแรกเขาต้องทิ้ง เราก็ต้องทำตามนะคะ คนโบราณเขาว่ากันงั้นแหละ ทำครั้งแรกก็
นะ ได้แล้ว
เดี๋ยวเราทิ้งกันหมดก่อนนะ
เท่สุดๆเลย
อ่ะเราก็ครั้งที่สองนะคะ
เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
ครั้งที่สองเราก็เท
มันการแดงมา
เทให้มันสวยๆนะคะ
ต้องเข้าไม่ได้
เทครึ่งหนึ่งนะคะ พยายามให้ครึ่งหนึ่ง
พุ่งออกไปเลย
นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ้าวอาจารย์
มัน มันไม่นานนะคะ
เป็นไรอาจารย์ น้ำท่วมเลยเหรอ เหรอ
พวกเรา ยังไงนะ
นี่นะคะ เทครึ่งหนึ่ง
ตรงไหนอาจารย์ เหรอ
ปิดฝาไว้ก่อน
แล้วทำอ้าวแล้วทำไงอ่ะสูบสูบออก
แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานมาก อ่ะ
เออ
แค่ แค่นี้ก็พอนะคะ อย่าให้ อย่าให้แข็งมากนะคะ
เอ๊ะทำไมก็โอ้นะได้ได้ดูท่า
อันนี้มันจะกินนิ่มๆมันนะคะ พอให้นิ่มๆอย่างนี้ก็พอนะคะ เอาไปใส่จาน
อ๋อ
ใส่จาน ได้เลย เราก็ยกให้ให้หมดเลยนะคะ
เหรอ
เอาให้นิ่มๆนะคะ อย่าให้กรอบ อย่าให้กรอบนะ กรอบแล้วมันจะ ไม่เหมือน banh deo ค่ะ banh deo มันจะนิ่ม แต่จริงๆน่ะนึ่งอ่ะมันจะ อร่อยกว่าทำ ทำแบบนี้เยอะเลยนะคะ แต่ว่านึ่งอ่ะมันจะยากมาก เวลานึ่งนะ มันต้องมีเตานึ่ง ต้องมีฟืนเล็กๆ ต้องเปลี่ยนบ่อยมาก
ก็ปั๊มนั่นน่ะอาจารย์
ก่อนก่อนจะเอาออกได้นะ ต้องรอให้มันแห้ง ให้ ให้ ให้มัน
ใช้สูบน้ำ
เย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาของเรามากเลยค่ะ
ข้างนอกเข้ามา ให้มันเป็นอย่างนี้
พอดีเรามีลูกอ่อนด้วย เราไม่สามารถต้องทำนานขนาดนั้น เราก็อยากกินเราก็แบ่งแบบนี้เอาเองนะ เอานะคะ
ได้ได้อาจารย์ค่อย
อย่าบอก
ใจเย็นนะ
อย่าว่าน่าง่ายนะคะ คนเวียดนามดูแล้วก็ว่า เอ๊ะ ทำไมทำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะก็ดูน่ากินอยู่เหมือนกันนะดูคล้ายๆ banh deo อยู่นะ ทุกคนอย่าว่ากันนะ เอาครึ่งหมดเลยนะคะ อ่ะพอพอเราทำเสร็จอย่างนี้นะคะวิธีนะคะเราก็เอาไปใส่ใส่ชามชามทานนะคะ ใส่เลยนะคะขออนุญาตใส่มือนะใส่มือนะ อ่า ก่อนอื่นเราจะให้แฟนเรากินก่อนนะคะมีอะไรก็แฟนเราเป็นก่อนเราเราไม่เราเป็นที่หลังเนาะ <laughs> พูดเล่น อ่ะเสร็จนะ
โมทำไร หืม โมทำไรลูก เออไปไปเล่นกับน้องน้องไปเดี๋ยวป้าอาบน้ำ
ผมลงมากอะไม่ได้เลย
อ่ะ นี่นะคะทำเสร็จ เราก็ เอานี่ใส่เลย นี่
แต่อยากกลับอีกด้วยอ่ะ
นี่ ทาเลยค่ะ
อีกวัน
ทาเลย หลายคนอ่ะจะรู้ว่า คนเวียดนามนะสองมาเขาจะเขาอยู่ต่างประเทศนะเขาอยากเขาอยากทาน อันนี้มากแต่ว่าเขาเขาเหมือนเขา แบบว่าเขาออกแบบยังไม่ถูกอะนะ ใครใครเป็นคนเวียดนามแล้วนะเอากลุ่มที่เมื่อกี้เราลอยนะคะ เอาลอยใส่เลยนะคะกลุ่ม ลอยใส่ลอยถ่ายข้างบน ข้างบน banh deo นะคะอันนี้เขาเรียกว่า banh deo เนาะ อันนี้ของของแท้เลยนะคะสูตรดั้งเดิมนะคะ นี้อีกเตาหนึ่งของเราเสร็จแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มราดเลย ราดให้ข้างบนข้างบน banh deo ของเรานะคะ นี่ นี่นะคะเสร็จนะคะ เสร็จสิ้น banh deo นะคะทำง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยนะคะ เรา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 ทำเราต้องชิมก่อนนะคะ เราขอเสียงก่อนนะ อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยที่สุด อืม นี่นะคะง่ายๆ banh deo เวียดนามนะคะ ใครสนใจก็ทำตามได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอกดขอกดติดตามเดี๋ยวเดี๋ยว มีคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้า